P B Card Games ครับรีวิวแบบรีบๆนะครับ เรามาที่กล่องแรกกันก่อนนะครับ มันเป็นกล่องในส่วนของ กาก้านะครับ อีกฝั่งนึงจะเป็นของไทม์เรามา S C B T ศูนย์ สาม หนึ่ง กันก่อนนะครับ ได้ความอนุเคราะห์จากเด็กที่มาซื้อนะครับ เลยขอยืมถ่ายคลิปซะเลย เดี๋ยวเขาบอกพี่พี่ไม่ลงทุนเลยเหรอ แน่นอนนะครับ ฟอยล์หน้ากล่องนะครับ เป็นของฝั่งกาก้านะครับ มังกรเทพผู้ลืมตาตื่น เขาก็จะแยกมาแล้วนะครับ เขาจะแยกมาให้แล้วนะครับ อ่า เราจะแยกง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นดราก้อนเนี่ยก็จะมี อ่า เปิดไปปั๊บก็จะเจอแต่ดราก้อนเลยนะครับ ใบแรกนะครับ กาดรา ใบที่สอง กาเอลเดดราก้อนนะครับ ใบที่สาม นาเดลกราดรา อันนี้คือซับ G Boot ใหม่หมดเลยนะครับ มันใครที่เล่น G Evo เนี่ยกล่องนี้ไม่ต้องเอานะครับผม อันเทลกราดา โอ้นี่คือกาดาหมดเลยนะครับ มีแค่ชื่อด้านหน้าที่ต่างนะครับ เชนกราดา monster หมดเลยนะครับ วูสกราดา กาสควลสควเรล แล้วก็เป็นเวทนะครับ กาไนเอ็กเซล กาเบรดเอ็กเซล อันนี้คือจะเป็นซับพวกอ่า G Boot ของตัวแรกๆนะครับ นี่มันจะซับ G Boot Base นะครับ แล้วก็เบสตอนนี้จะคือ G Boot Craft นะครับ แล้วก็ G Boot View นะครับ กา slash Excel แล้วก็ซับทุกอ่า G Boot นะครับ อาณาเขตปรมัตถ์ดราก้อนที่แท้จริง ไอเทมนะครับ อ่า ดาบเขี้ยวสหายเทวะแท้จริง อัลติเมทกาก้าเซเบอร์ และปิดท้ายด้วย Impact นะครับผม เทวะสังหาร อัลติเมทกากันโตพันนิเชอร์ โอ้ การกันตัวทิ้งท้าย จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ใบนะครับ แล้วก็ reprint นะครับ reprint จะเป็นของคาตานะสาย สายยักษ์รอบสังหารนะครับผม หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ หกใบ เจ็ดใบ แปดใบ เก้าใบ สิบใบ สิบเอ็ดใบ สิบสองใบ สิบสามใบ สิบสี่ใบ นะครับ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับผ้าชิ้นนะครับ reprint มาให้ล้วนๆเลยนะครับ ในส่วนของเจ้าหนูอิบุกินะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Danger World นะครับ สาย Dangerous Veggie ทั้งหมดเลยนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ดูซิอะไรเอ่ย Dangerous ผัดผัก ไซส์สามนะครับ ใบที่สอง พลแม่นปืนต้นหอมไซส์หนึ่ง ใบที่สามก็เป็นไซส์หนึ่งต่อเขาผู้เชี่ยวชาญพิเศษถั่วลันเตา ใบที่สี่ไซส์ศูนย์นะครับทหารฝึกหัด Young Corn อันนี้คือข้าวโพด แล้วก็อ่า Green อันนี้เป็นเวทนะครับ Green Onion Sniper ใบต่ออ่าทิ้งท้ายเป็น Danger ในส่วนของ Time Dragon นะครับ ใบเดียวเลยนะครับ ส่วนของ Time นะครับ มาอยู่ในฝั่งนี้ได้อย่างไร นะครับ พลังเทวะอันไร้ช่องโหว่ เป็นเวทอ่าของ Danger แต่อยู่ในฝั่ง อ่าของ Time Dragon นะครับผม มีส่วน Danger จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบนะครับ แต่ว่าใบที่ไม่ได้ใช้หนึ่งใบนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อเนี่ยอาจจะซื้อแยกหรือไม่ก็อาจจะต้องซื้อทั้งสองกล่องนะครับ มีในส่วนของอ่า Time Dragon มาให้นะครับผม ต่อไปนะครับ Belial ร่างพัฒนาขั้นสุดท้ายนะครับผมจะมี อ่าเป็นน่าจะเป็นสาย Belial ทั้งหมดเลยใช่ไหมบ้อง ทั้งหมดเลยไหม
น่าจะ
โอเคนะครับใบที่หนึ่ง Belial ตัวหลักนะครับ ใบที่สองก็ Gluttony ไซส์สามแล้วก็เป็นเวทซับนะครับ Bloody Pride และเวทอีกหนึ่งใบ อ่า Recharger มันจะมีทั้งหมดแค่สี่ใบนะครับ ในส่วนของ Darkness สาย Belial โอ้ไอ้นี้ก็เป็นกาก้าด้วยนี่ เป็นอ่าใช้ได้ทุก flag จริง แต่ว่าซับกาก้าก็ไปอยู่ในส่วนของกาก้า กาก้าจะเพิ่มเป็น สิบห้า นะครับผม แล้วก็อันนี้สายอะไรวะ S C B T ศูนย์สาม อ่า สาย Drug Metal ใบที่หนึ่งนะครับ Losso Chapter ใบที่สองมังกรทำนายทิ้งไซส์ศูนย์นะครับ ใบที่สามเป็นเวทนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ Drug Metal อ่า ไม่ใช่มีเฉพาะ Drug Metal นะครับ มีมังกรทรงกลมฟ้าด้วยครับ Drug Metal ใบที่หนึ่งใบที่สองนี้จะเป็น ซับของมังกรทรงกลมฟ้านะครับ ใบที่สามก็เป็นเวทซับมังกรทรงกลมฟ้า ใบที่สี่ซับ Drug Metal เพราะฉะนั้น Star Dragon มีสี่ใบ ซับ Drug สองแล้วก็ซับมังกรทรงฟ้าสองรวมเป็นสี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Ancient World สายภาคีมังกรสายสัมพันธ์ ซึ่งจะคละกับมังกรต้นกำเนิดนะครับ ไซส์หนึ่งก่อน มังกรภาคีสายสัมพันธ์นะครับฮึกเหิมมิสซี่ ไซส์ศูนย์มังกรต้นกำเนิดนะครับ แขนขวาแห่งมหาพิภพกราวไรทิช แขนซ้ายแห่งมหานาทีโอเชียนเลิฟทิสเลฟทิช แล้วก็เป็นเวท อ่าซับมังกรต้นกำเนิดนะครับสตาร์ชายไฟเนล อ่าเวทซับมังกรไร้เทียมทานนะครับอ๋อมังกรไร้เทียมทานมีเวทซับนะครับประกาศสิทธิ์ ราชันเกาะมังกรแกร่ง ซับมาภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะครับบาร์ไทม์ยังไงเล่า แล้วก็ ซับของไอเทมมังกรต้นกำเนิดนะครับ เอออสหรือว่าเอออสไม่รู้น่าจะเอออสอะนะเอออสลิง และใบสุดท้าย Impact สุดแกร่งก็คือฉันนี่ของมังกรไร้เทียมทานมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบนะครับและสุ่มได้กาก้า ออกแล้ว โอเคนะครับกล่องแรกก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกล่องสองเราอ่าลองผู้สนับสนุนก่อนนะครับเดี๋ยวได้แกะนะครับวันนี้ขอบคุณครับ